สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ภาคสนามนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้ในการฝึกภาคสนามของปี 2 และปี 3 ทั้งชายและหญิงนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับก็คือกระเป๋าเป้นะครับ กระเป๋าเป้นะครับ หรือว่าเรียกว่า rucksack นะครับ สีเขียวนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับ ผ้าปูเต็นท์นะครับ ผ้าปูเต็นท์ อุปกรณ์ที่3นะครับ เข็มขัดภาคสนามนะครับ อุปกรณ์ที่4นะครับ สายโยงบ่านะครับ อันนี้มัดอยู่นะครับ แล้วก็ชิ้นที่5ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุดของกระติกน้ำนะครับ ซึ่งในชุดของกระติกน้ำนะครับ มันจะมีหม้อภาคสนามด้วยนะครับ เอาไว้หุงข้าวนะครับ เอาไว้ต้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือทั้งชุดของมันนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวนี้นะครับ ครูจะมาสอนวิธีในการประกอบนะครับ สายโยงบ่าเข็มขัดแล้วก็ติกน้ำนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับ วิธีในการประกอบนะครับ ของอุปกรณ์ทั้ง3ชิ้นนะครับ เข็มขัดภาคสนามสายโยงบ่าแล้วก็กระติกน้ำนะครับ อันนี้นะครับ เข็มขัดภาคสนามที่นักเรียนจะได้ไปเนี่ยจะอยู่ในรูปลักษณะนี้นะครับ ก็แกะนะครับเอาออกจากถุงมานะครับ ส่วนสายโยงบ่านะครับ ที่เป็นหนังยางรัดนะครับ ก็แกะออกมานะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของสายโยงบ่านะครับ คราวนี้นะครับ ในการประกอบเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนใช้มือกดเนี่ย มันคมนะครับ เหล็กมันคมมันจะบาดมือนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยพับสายของสายโยงบ่าเองนะครับ กดลงมานะครับ อยู่ในลักษณะนี้แล้วก็ดันขึ้นมาเพื่อให้กิ๊บนะครับ มันออกมานะครับ จะได้ไม่บาดมือนะครับทำทั้ง4ตัวเลยนะครับ สำหรับสายโยงบ่านะ นะครับ อันนี้ของสายโยงบ่านะครับปลดกิ๊บออกมาทั้งหมด ส่วนเข็มขัดภาคสนามในการปรับเข็มขัดภาคสนามเนี่ยปลดก่อนนะครับ กดเฉยๆเดี๋ยวมันเด้งออกมาเองนะครับ ไม่ต้องดึงนะครับ ดึงมันจะทำออกยากนะ แล้ววิธีในการปรับนะครับ ความสั้นความยาวของเข็มขัดภาคสนามนะครับ ให้เราดึงนะครับ ตัวล็อกของมันออกมาก่อน แล้วปลดนะครับเขี้ยวล็อกแล้วก็ดึงลงมาให้สุดนะครับ แล้วก็ปรับเอานะครับเนี่ยนะครับ ปรับตามความยาวนะครับ ของรอบเอวเรานะครับ พอปรับเสร็จแล้วนะครับ ให้ดันนะครับ อุปกรณ์กลับเข้ามานะครับ เพื่อล็อกนะครับ ไม่ให้มันขยับเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ดันตัวล็อก เข็มขัดมาทับอีกทีให้อยู่ในรูปลักษณะนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราเนี่ยลองนะครับ โดยนะครับ ด้านนอกนะครับของเข็มขัดภาคสนามเนี่ยจะต้องเนียนๆเรียบๆนะครับ เพราะเวลาเราไปฝึกภาคสนามทุกอย่างมันจะต้องไม่เกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ล้อมรอบเอวนะครับ ลองวัดดูนะครับ ปรับก่อนนะครับครูปรับก่อน เนี่ยแต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่เอาอันนี้ลงมานะครับมันจะปรับยากนะครับเพราะฉะนั้นดึงลงมาทั้งคู่นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นไปนะครับ พอเราเทสแล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับความฟิตนะครับหลวมไหมครับไหมถ้าเราได้พอดีแล้วนะครับ เราเอาด้านนะครับที่เป็นตัว ปอกนะครับ สอดเข้าไปกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับวิธีในการสอดให้ง่ายให้ปลดกระติกน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสอดด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับมันจะสอดง่ายนะครับ พอสอดเสร็จแล้วนะครับเราก็ ปิดเก็บไว้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เอามานะครับ คล้องที่เอวเรานะครับ กระติกน้ำนะครับจะต้องอยู่ทางซ้ายมือนะครับ คราวนี้นะครับสายโยงบ่า เนี่ย ถ้ามันมีเหล็กอันนี้คือด้านนอกนะครับฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้จะอยู่ที่บ่าเรานะครับเอาอันนี้ด้านนี้เข้าด้านในนะครับ แล้ว เส้นนี้นะครับต้องอยู่หลังคอของเรานะครับรูปแบบของการใส่สายโยงบ่านะครับมาดูสายโยงบ่านะครับสายโยงบ่าเนี่ย อย่างที่บอกนะครับตรงนี้นะครับจะอยู่หลังคอเรานะครับก็สวมลงไปนะครับ ก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับ ตรงที่เป็น ตะขอเกี่ยวนะครับก็เอาเข้าไปเกี่ยวด้านในนะครับโดยเอาที่เป็นตะขอเกี่ยวตรงนี้อยู่ด้านนอกนะครับเกี่ยวช้อนขึ้นมานะครับ ใส่รูนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับให้นักเรียนถอดมานะครับแล้วก็ดูนะครับช่องตรงกลางนะครับ อยู่หลังนะครับกระติกน้ำนะครับเพื่อล็อกกระติกน้ำไว้นะครับ รูปแบบที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเอานะครับ ชุดของสายโยงบ่านะครับ มาลองใส่นะครับ เพื่อปรับสายนะครับ วิธีในการปรับสายนะครับ เราก็รัดเข็มขัดนะครับ เนี่ยแล้วก็อยู่แบบนี้นะครับ มันยังไม่ตึงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มีเหล็กอยู่นะครับ มีเหล็กอยู่นะครับ ให้เราปรับสายโดยการดึงลงมานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ แล้วก็หาความพอดีของเรานะครับ นะ พอปรับลงมาแล้วเนี่ย ถ้ามันตึงเกินก็ยกปลดนะครับ จะเห็นว่ามันยกปลดง่ายเหล็กนะครับ ตรงนี้นะวิธีในการเก็บนะครับ แล้วล็อกเนี่ย ให้เราเอาเหล็กเนี่ยขึ้นมาชิดเหล็กด้านบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พับสายตรงนี้แล้วเอาเทปพันสายไฟหรือเทปดำมาพันนะครับ ล็อก ให้มันอยู่กับที่นะครับ เวลาเรายกเนี่ยมันก็อยู่กับที่ เวลาเราฝึกมันก็จะไม่ขยับไปไหนนะครับ เราหาจุดนะครับเนี่ยระหว่างความแตกต่างนะครับ ถ้าล็อกแล้วก็ไม่ล็อกเนี่ย เวลาปลดเนี่ยมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เวลาฝึกจะได้ไม่ต้องมานั่งขยับนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ด้านหลังด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือปรับเอานะครับ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ในการเก็บสายนะครับ ใช้วิธีการเก็บสายแบบนี้ดันเหล็กแล้วเก็บสายเทปพันสายไฟเนี่ยพันกับกระเป๋าที่เป็นล็อกแซกด้วยเหมือนกันที่มันเป็น รอยชายของเชือกนะครับ โอเคครับ อันนี้คือการแนะนำนะครับ อุปกรณ์ เข็มขัดภาคสนามนะครับ แล้วก็เวลาถอดก็ถอดออกมาแล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็จะอยู่ในรูปนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ